สวัสดีครับทุกคนอยู่กับ Khunkhao เหมือนเดิมนะครับผมก็ทำไมถึงมาในแนวแบบนี้นะครับผมว่างเปล่าไม่มีอะไรนะครับผมก็ผมจะมาบอกว่ามีคอมเมนต์หนึ่งนะครับผมคลิปไหนไม่รู้นะครับผมน้องเขาคอมเมนต์ว่าอยากให้พี่รีวิวขนม BIGGA BIGGA นะครับผมเป็นอุลตร้าแมนทริกเกอร์ครับผมมีของแถมเป็นอุลตร้าแมนทริกเกอร์มาด้วย เพราะฉะนั้น ผมเลย ร่วมไปหนึ่งอันจัดให้ครับผม ทำตามที่น้องขอเลยครับผม ขนม BIGGA BIGGA 3อันครับผมจัดมาเลยครับผม3ซองครับผมทำตามที่น้องขอเลย ขอมาพี่ก็จัดให้ครับผมโอเคครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็ลองไปแกะดูกันเลยครับผมว่าข้างในจะเป็นอย่างไรนะใช่ไหมจีก้า
ใช่ แกะเลย
กูดันนะ
แกะเลยแกะเลย
โอเคครับผม ก็เราจะเริ่มจากอันใหญ่สุดก่อนแล้วกันอันนี้จะเป็นลูก วงกลมครับผมไม่ใช่วงกลมดิลูกบอล มันจะเป็นลูกบอลนะครับผม แล้วก็ข้างหลังนี้ก็จะเป็น ที่เขาบอกว่าเป็นเหมือนพวงกุญแจครับผมเพราะว่าอันนี้มันเป็นของสะสมพวงกุญแจครับผมอุลตร้าแมนทริกเกอร์ครับผม มาดูกันซิว่าจะเป็นยังไง เอ้ยเดี๋ยวลืมไป กรรไกรอยู่ข้างๆกรรไกรอยู่ข้างๆแล้วมันใช้มือทำไมแล้วก็แกะยากด้วยโอ้ โอ้นึกว่ามันจะเป็นแบบว่าอะไรนะ ทุกคนเห็นข้างในไหมนึกว่ามันจะเป็นขนมอ่ะแบบเป็นขนมแล้วก็มีซองอยู่ข้างในอ่ะเป็นขนมเป็นลูกเป็นกลมๆเลยนะแต่ว่าอันนี้เขามามีห่ออีกซองหนึ่งด้วย สุดยอดโอ้ทุกคน ผมได้อันนี้อุลตร้าแมนทริกเกอร์ ร่าง Power Type นะครับผมร่างสีแดงครับผมเป็นพวงกุญแจน่ารักเลยครับผม Power Type โอเคครับผมอันนี้อันแรกนะ และขนม BIGGA BIGGA มาดูกันสิว่ารสชาติเป็นอย่างไร ก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้ครับผม ลูกกลมๆนี้นะครับผมก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆขนมทั่วไปครับผม เอาจริงๆแล้วนะ ในใจนะคิดว่าแบบว่ามันจะแบบรสชาติออกแนวแบบสไปซี่อ่ะออกแนวเผ็ดๆร้อนๆนิดหน่อยอ่ะ แต่รสชาติออกแนวแบบหวานๆเลยพี่อันนี้ที่คิดมานี่คือนึกว่า เตรียมใจกับลิ้นไว้นะลิ้นคิดว่าแบบคงรสชาติแบบ พวกแบบเผ็ดๆร้อนๆนิดหน่อยอ่ะที่ไหนได้แบบโอ้โหหวานเจี๊ยบเลยครับผมแต่ก็อร่อยมากเลยครับผม โอเค อันต่อไปเดี๋ยว ป้อนสักคำหนึ่งยำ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  เล่นเป็นเด็กไม่ได้ครับผม <laughs> โอเค มา อันนี้ เป็นรูปดาวนะครับผม ขนมอุลตร้าแมนทริกเกอร์ BIGGA รูปดาว อันนี้จะเป็นการ์ดครับผม เพราะว่าอันนี้เป็นพวงกุญแจใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นการ์ด นะครับผม ว้าว อันนี้มันห่อมาเป็นแบบเป็นซองข้างในอีกชั้นหนึ่ง อันนี้เป็น รูปดาวเป็นขนมที่อยู่ข้างในเลยครับผม นี่ รสชาติน่าจะเหมือนกันนะครับผม โอ้โห อันนี้ติดกัน2อันเลย นี่ครับผมเป็นรูปดาว มันคือซีเรียลครับผม <laughs> ใช่ครับผม ผมมีความรู้สึกว่าเหมือนผมกินซีเรียลเลยนะ อันนี้ออกจะแนวนุ่มๆนิดหน่อยครับผม นุ่มๆ อันนี้ออกกรอบๆหวานๆเลยครับผม เหมือนซีเรียลเลยครับผม เอ้ย ลืมไปดิ ลืมแกะ <laughs> ลืมแกะไม่ได้ กินขนมเพลิน <laughs> เพลินวะเพลินจนลืมแกะ โอ้โห หนึ่ง แล้วก็ สอง โอเคครับผมมาแกะกันเลย อันนี้ใบแรกมันมี2ใบนะ ต้องระวังหน่อย เดี๋ยวไปโดนการ์ด <laughs> จุ๊บ หลับตาก่อน ว่าจะได้อะไร ไม่หลับตาแล้ว เพราะมันแกะยากมากเลย <laughs> โอเค หลับตานะ ว้าว อันนี้นะครับผม ผมได้เป็นนี่ ตัวอะไรนะ วิลเลียน ตัวร้าย น่าจะเป็น ฮูด้านะครับ ใช่ ผมจำชื่อได้ <laughs> ผมชอบสับสน สับสนว่า เอ้ย สับสนระหว่างคำว่า ฮูด้ากับฮิวดัมนะ เพราะว่าชื่อมันคล้ายกันมากเลย2ตัวเนี่ยครับผม อันนี้ก็เป็น ฮิวดัม เอ้ย ไม่ใช่ฮิวดัมดิ ฮิวดัมนั่นตัวสีฟ้านี่ฮูด้านะครับผม ก็เป็นการของตัวร้ายนะครับผม ต่อไป เอ้า โอ้โห ฮิวดัมครับผม <laughs> โอ้โหอันนี้ เดี๋ยวนะ ทำไม ตัวร้ายสองตัวอยู่ดีๆก็มาเจอหน้ากันเฉยเลยครับผมตอนแรกก็นึกว่าจะเป็นทริกเกอร์นะสองใบเนี่ยไม่ก็ทริกเกอร์ร่างใดร่างหนึ่งครับผมหรือไม่ก็ตัวร้ายตัวใดตัวหนึ่งครับผมแล้วก็มามีอุลตร้าแมนแต่ไม่นึกว่า <laughs> จะเป็นไอ้สองตัวนี้มาประกบคู่กันเลยครับผมโอ้โหสุดยอดจริงๆนี่มันเป็นอะไรที่บังเอิญมากๆเลยนะเนี่ย โอเคเก็บก่อน อันนี้ ไหนดูสิขนมเป็นยังไง โอเคหน้าตาประมาณนี้แล้วก็ข้างหลังนี่น่าจะเป็น เหรียญนะครับผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรครับผม อู้ อันนี้มัน ขนมช็อกโกแลตแท่ง
Wow.
อันนี้ชอบกินตั้งแต่เด็กเลย อันนี้ชอบกินมากเลยตั้งแต่เด็ก ส่วน การ์ดแล้วก็ต้องมาแกะดูกันว่ามันจะเป็นยังไงครับผม แกะยากจริงๆเลยแต่ละอันเนี่ย โอเคมาดูซิว่าข้างในซองสีฟ้านี่จะเป็นอะไร อ๋อ มันก็คือ อุลตร้าแมนทริกเกอร์กับอุลตร้าแมนแซดครับผมไม่รู้ว่าทุกคนเห็นหรือเปล่านะครับผมแต่นี่คืออุลตร้าแมนทริกเกอร์ครับผมร่าง multi-type อันนี้ อุลตร้าแมนแซดร่างปกตินะครับผม ก็มี2ตัวนะครับผมก็ผมจะเห็นว่า ลักษณะของมันคือถ้าเราสะสมครบแล้วอ่ะเราก็จะเอามาแบบ เรียงต่อกันนะมันจะเป็นประมาณแบบ คือมันก็จะมาต่อกันแบบว่าแบบต่อกันไปต่อกันให้ครบทุกด้านเลยพอมันครบทุกด้านนะมันก็จะเป็นรูปห้าเหลี่ยมที่มันเหมือนเป็นปริซึมอะไรประมาณเนี้ยครับผมมันจะเป็นแบบรูปกลมๆเลยนั่นเองนะครับผม ก็ต้องสะสมให้ครบนะ <laughs> ก็อย่าสะสมให้ครบนะเนี่ยเดี๋ยวต้องไปหาซื้ออีกเยอะๆเลยแล้วกัน น่าสนใจดีฮะ โอเคครับผมก็ หมดแล้วครับผม หมดไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวขนมบิก้านะครับผมก็ของที่ได้นะครับผมก็จะมีประมาณนี้ครับผม มีการ์ดมี พวงกุญแจแล้วก็มี ของที่เอาไว้สะสมครับผม สำหรับต่อ เนาะอันนี้ลืมแกะนี่ <laughs> ไหนมาดูแกะลองแกะสิ นี่ครับผม ก็จะน่ารัก เอาไปห้อยกระเป๋าได้เลยนะครับผม <laughs> โอเคครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมขนมก็อร่อยมากครับผม โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมก็เป็นไงกันบ้างครับผมก็คือมันก็เป็นอะไรที่แบบว่าสนุกนะกับการที่แบบได้เปิดดูว่า เหมือนกับอารมณ์ประมาณว่าเราไปซื้อขนมซองหนึ่งมา ทุกคนคงได้ มีประสบการณ์แบบนี้นั่นแหละไม่ว่าจะเป็นขนม ยี่ห้อไหนครับผมเขาก็จะมี ของแถมมาแล้วก็เราต้องมาลุ้นว่ามันคืออะไรครับผม ตอนเด็กนี้ถ้าจะไม่ผิดนี่ผมชอบมากเลยมันจะเป็นโปเกมอนครับผมข้างในคือมันจะมีการ์ดโปเกมอนอยู่เป็นของแถมผมก็ชอบแกะว่าดูซิว่ามันมีการ์ดตัวไหนบ้างตัวไหนบ้างนะครับผมมีอันที่ซ้ำกันก็เคยมีนะครับผม ส่วนอันนี้ก็ไม่ผิดหวังเลยนะครับผมที่ได้มาก็ถือว่าเท่แล้วก็คุ้มมากเลยและการ์ดนี้ก็ งานดีมากเลยนะผมว่าคือดูดิมันแบบ มันสะท้อนแสงได้ด้วยอ่ะ ถือว่าสุดยอดมากเลยอันนี้ก็สะท้อนแสงข้างหน้าก็แบบ สะท้อนแสงได้ด้วยสุดยอดมากเลยครับผม มา ก็จบกันไปแล้วผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด like กด share กด subscribe ครับผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย